เบิ่งครับพี่น้อง รถไถติดหล่มครับเนี่ย รถติดหล่มครับเนี่ย มาลากสองคันเนี่ยบ่ขึ้นครับเนี่ย มาหว่านข้าว รถพ่อใหญ่เทียนติดหล่ม เล่นขี้ตมครับ มาลากสองคัน โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผู้ใดหว่านข้าวก็อย่าสิหว่านตมเด้อ ลิโตน ลิโตนรถไถเนี่ย เนี่ยครับ โอ้ย ทีมงานรถไถ ผู้ใดเห็นการติดหล่มก็ลากขึ้นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย บักหนึ่ง รถหมอละติดหล่ม ลูกเขยพ่อใหญ่เทียน มาลาก มันบ่มีหม่องยืนครับพี่น้อง งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว ติดหล่มหนักแล้วครับ รถนางบอมครับ ออกมาบ่ทันฮอดอาทิตย์ครับเนี่ย มาปั่นนาติดหล่ม หมู่เห็นก็มาลากซอย